นิยายวายเรื่อง เล่ห์รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่ บทที่สิบห้า การรวมร่างกันระหว่างอินทรีหิมะ กับมังกรเพลิง วงเล็บ เมื่อความร้อนปะทะกับความเย็น เขียนโดยนักเขียน ปริยวิทย์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เฟรินชื่อนี้แปลว่าดินแดนแห่งภูต ลืมนึก ไปได้ยังไง ว่าคนที่จะขับไล่ ภูตผีปีศาจ ไม่ให้มาก่อกวนเหลียนเฮ่อได้ ก็คือเฟริน ตั้งแต่ไม่มีเสียงโหยหวนของเจ้าพวกนั้น ชีวิตของเขา ก็สุขสงบขึ้นเยอะ จะเหลือก็แค่ อาการเหน็บหนาวเข้ากระดูก เหมือนที่เคยเป็น และ ยังมีอีกอาการที่เพิ่มขึ้นมาใหม่คือ จู่ๆก็ร้อนวูบวาบ จนตัวตนแทบจะระเบิดเป็นจุน อาการที่ว่ามานี้ สลับกันขึ้นมาอยู่เป็นระยะ จนร่างกายเจ็บปวดรวดร้าวไปหมด อาการที่เป็นอยู่ทวีคูณขึ้นมา มากกว่าตอนที่ได้อินทรีหิมะมาครอบครองแรกๆซะอีก สัตว์เวททั้งสองตัวนี้ มันสู้กันให้มันไปเลย ให้ตายเถอะนะ โอ๊ย บ้าเอ้ย ร้อนขึ้นมาอีกแล้ว ชิ เอ๊ะเฮ้ยนี่ ฮ่า เป็นอะไรไป อาการกำเริบขึ้นมาอีกแล้วเหรอ อืม ทำยังไงดี เอางี้ เดี๋ยวฉันไปตามโดจินมาให้ ว่าแล้วฟานก็วิ่งฉิวออกไปแบบไม่คิดชีวิตเลย สำหรับเขาแล้ว เหลียนเฮ่อคือทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นทั้งเพื่อน พี่ หรือแม้แต่พ่อก็นับว่าเป็น เหลียนเฮ่อซุนนั่งให้กระแสน้ำไหลแรง ปะทะกับร่างกายแกร่ง อยู่ใต้ผาน้ำตก ได้เกือบครึ่งค่อนวันแล้ว เพื่อให้ความร้อนจากเปลวเพลิงแผดเผาไหม้ ภายในกายนั้น บรรเทาเบาบางลงไปได้บ้าง จากนั้นก็สลับกับการเข้าไปนั่งอยู่ในห้อง ที่โหมด้วยเตาถ่านที่ร้อนระอุ อีกครึ่งค่อนวัน เมื่อความเหน็บหนาวสุดขั้วหัวใจ สลับกันเข้ามาเยือน ก็นับว่าคำแนะนำของหมอโดจินนั้นใช้ได้ผล เพราะนับตั้งแต่ได้ครอบครองมังกรเพลิง พลังวิญญาณของเฮ่อซุน ก็ค่อนข้างปั่นป่วนไม่คงที่ ส่วน เฟริน นั้น ก็ยังคงถูกปรนเปรอ ด้วยรีรารักไม่ได้หยุดพัก ทั้งทั้งที่ อีกฝ่ายได้ครอบครองสัตว์เวทตัวนั้นไปแล้ว แต่ก็ยังฉวยโอกาส ลักลอบเข้ามา เพื่อให้เขา ยินยอมให้กับอีกฝ่าย อีกอยู่ร่ำไป คืนนี้ล่ะ เขาจะต้องขัดขืน และพูดคุยกับอีกฝ่ายให้เด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องนี้ สายลมหนาวพัดโชยเอื่อยกระทบกับนวลแก้มใส ที่เรือนไม้หลังเล็กท้ายหมู่บ้าน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เหน็บหนาวมากเท่ากับเมื่อก่อนแล้ว แต่ทว่า เมื่อยามที่ต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ มันช่างวังเวงจนใจเจ็บ เฟรินยังคงรอให้ใครบางคนกลับเข้ามาที่นี่ แต่ทว่า รอแล้วรอเล่าก็ยังคงไร้วี่แววของร่างหนา สามวันมาแล้วที่ไม่ได้พบกัน หลังจากที่ตื่นฟื้นลืมตา ทำไมกันนะ ทั้งที่ตั้งใจจะคุยให้รู้เรื่องกันแล้วแท้ๆ ดึกมากแล้วนะ ทำไมถึงยังไม่กลับมาอีก ถามใครก็ไม่มีใครรู้ว่าอีกฝ่ายไปไหน จึงได้แต่ตั้งใจมาดักรออยู่ที่นี่ แต่ก็ไม่เห็นแม้เงา ร่างเล็กกระชับผ้าผืนบางเข้าหากัน แล้วกอดอกแน่น เพราะยิ่งดึกก็ยิ่งหนาวเย็นลงไปอีก ทั้งเงียบ ทั้งหนาว และมืดมิด รอจนกระทั่งตัวเขาเองนั้นเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว เรื่องแค่นี้ทำไมเหลียนเฮ่อซุนจะไม่รู้กันเล่า ว่ามีใครตั้งใจมาดักรอคุย หลังจากที่ซุ่มอยู่บนหลังคา จนกระทั่งแน่ใจว่าอีกฝ่ายหลับสนิท เขาก็หายตัววับลงมา อยู่ข้างแขกของบ้าน จากนั้นก็ช้อนเอาร่างของคนหลับไหล ขึ้นไปวางลงบนเตียงอย่างเบามือ นิ้วมือหนาลูบไล้แก้มนิ่มไปมาแผ่วเบา สายตาคมจดจ้องด้วยความรู้สึกที่ยากเกินเข้าใจ ผู้ยังรู้ฟ้าดินอย่างเขา รู้หรอกนะ ว่าอีกฝ่ายต้องการจะมาคุยกับเขาเรื่องอะไร แต่เรื่องอะไรกันล่ะ ที่เขาจะยอมคุยด้วยง่ายๆ แค่นายบอกว่าอยากคุย ฉันก็ต้องคุยด้วยหรือไง เหลียนเฮ่อซุนรอจนกระทั่งเช้า จึงลอบออกไปจากห้องนอนอย่างเงียบเชียบ ว่าด้วยเรื่องของการรวมร่างกันระหว่างอินทรีหิมะกับมังกรเพลิง วงเล็บเมื่อความร้อนปะทะกับความเย็น เหลียนเฮ่อยังนึกไม่ออกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ และจะเกิดขึ้นได้ยังไง รู้แต่ว่าตอนนี้เขายังคงบำบัดร่างกายไปตามคำแนะนำของหมอโดจินมาโดยตลอด เฮ้ย ไม่หายสักที ไม่ดีขึ้นเลย เขานั่งสมาธิ เพื่อฝึกฝนตนเองไปด้วย จิตใจที่ไม่สงบนัก ตั้งแต่วันนั้น ก็ยังไม่ได้เจอกับเฟรินเลย วงเล็บเป็นเขาเองที่ไม่ยอมไปเจอ จนกระทั่งในที่สุดก็ ว้าย สติแตกกระจุยกระจาย ไม่เหลือชิ้นดี เหลียนเฮ่อซุนซัดพลังวิญญาณสายหนึ่ง ไปปะทะกับผิวน้ำจนสุดกำลัง จากนั้นกระแสน้ำ ก็กระเซ็นไปทั่วทั้งบริเวณ อีกทั้งเสียงของพลังเวท ก็ดังกระหึ่มลั่นไปทั่วทั้งป่า จนกระทั่ง คลื่นน้ำนั้นสงบลง ถึงได้รู้ว่าทำใครเปียกปอนไปบ้าง ภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือร่างบางของเฟริน ที่ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของโขดหิน เสื้อผ้าตัวบางเปียกปอนจนเห็นรูปร่างอรชรอ่อนแอน ที่ซ่อนอยู่ภายใน โอ้ เอ่อ มาทำไม เฟรินถึงกับเบะปากบิดเบี้ยว อีกทั้งอึ้งกับคำพูด และไม่อยากจะเชื่อว่าอีกฝ่ายจะทักทายกันแบบนี้ ครั้นพอจะอ้าปากพูด ก็กลับ ตัดบทด้วยการสะบัดหน้าเดินหนี ราวกับรู้ว่า เตรียมการมาเป็นอย่างดี ที่จะเมินใส่ เขา ยังไงอย่างนั้นเลย นายไม่มีวัน รวมร่างสัตว์เวทได้สำเร็จหรอก ชิ แน่นอนว่านั่น ไม่ใช่เสียงของเฟรินแน่ๆ วงเล็บเพราะเฟรินไม่น่าจะเปล่งคำพูดแบบนี้ออกมาได้ นั่นคือ โดจินที่ตะเบงเสียงใส่ท่านผู้นำคนใหม่ ของทกซูรี ผู้โหดเหี้ยมอำมหิตอย่างเหลืออด เป็นเขาคนนี้นี่แหละ ที่กล้ายิ่งกว่าใคร และในคราเดียวกันนั้น ก็กลัวยิ่งกว่าใครเช่นกัน พูดอย่างนี้ หมายความว่าอย่างไงโดจิน ก็นั่งสมาธิ แต่ไม่มีสมาธิ ใช้ได้ที่ไหนกัน วงเล็บ เขาต่างหากที่ใช้ไม่ได้ ต้นประโยคน้ำเสียงเข้มงวดแต่ปลายประโยคเสียงแผ่วเบาซะจนปนสั่นระริก เฮ้ย นายรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่มีสมาธิ ก็นายทำน้ำกระเซ็นใส่เฟรินจนเปียกชุ่ม แบบนี้ จะเรียกว่ามีสมาธิได้ยังไง <laughs> หรือที่มาที่นี่ เพราะอยาก ให้ทำน้ำกระเซ็นใส่อีกรอบ ไม่ ไม่ใช่นะ คำตอบของเฟรินแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินเสียง หลังจากที่เฮ่อซุนหายตัววับมายืนประชิดตรงหน้าของเขา ร่างกายของอีกฝ่ายนั้นร้อนดั่งไฟ ถึงว่า เขาถึงได้มาแช่น้ำเพื่อนั่งสมาธิ อยู่ที่ใต้น้ำตกแห่งนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะคิดถึง แล้วมาตามหาฉันทำไม ก็ไม่ใช่เพราะคิดถึง เอ่อ เรามีเรื่องต้องคุยกัน เรามีเรื่อง ต้องตกลงกัน ตกลงกันทำไม มาทางไหนกลับไปทางนั้น ฉันไม่มีอะไรต้องตกลงกับนาย โด พาเฟรินกลับไป แต่เฟริน เขารอที่จะคุยกับนายมาตั้งหลายวันแล้วนะฮะ นับหนึ่ง สอง สามไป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 แล้วนะเฟริน เรากลับกันก่อนเถอะนะ จะหลบหน้าไปถึงไหน ในเมื่อ ถ้าไม่อยากเจอหน้ากันนัก ต่อไปก็อย่ามาเจอหน้ากันอีก ตกลงตามนี้ก็แล้วกัน วู้ จะพูดหลบไปหลบมาทำไมกันวะ รอให้ฉันรวมร่างสัตว์เวทให้ได้ซะก่อน ถึงตอนนั้นจะคุยอะไรก็ค่อยคุย โด พาเฟรินกลับไป อย่าให้มา ทำลายสมาธิฉันอีก หมอโดจินค่อยๆเอื้อมมือไปคว้าร่างบาง ที่ตอนนี้กำลัง กัดริมฝีปากตัวเองแน่น ให้ค่อยๆถอยออกมาจากสถานที่ฝึกตนของท่านผู้นำคนใหม่ ผู้โหดเหี้ยมอำมหิต แน่นอนว่าเฟรินไม่ได้ขัดขืน แต่ดูจากสีหน้าก็รู้ว่าขัดใจเอามากๆ <laughs> เฟรินรอบมองคุณหมอโดจินตลอดเส้นทางที่ทั้งคู่เดินกลับมา จากธารน้ำตกแห่งนั้น เป็นเพราะว่า เป็นคนพูดน้อย วงเล็บ พูดน้อยมาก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  จึงได้แต่เอาแต่เงียบกริบ ทั้งที่ตัวเองสงสัย ว่าคุณหมอ เปล่งเสียงหัวเราะออกมาทำไม <laughs> และตอนนี้ คงเก็บความสงสัยไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะ เพราะคนเป็นหมอจู่ๆก็หัวเราะออกมาเสียงดังลั่นซะขนาดนี้ เอ่อ คุณหมอ หัวเราะอะไรเหรอครับ ก็หัวเราะเฮ่อนะสิครับ <laughs> เฮ่อ เอ่อ เหลียนเฮ่อซุนเขาทำไมเหรอครับ ก็หมอนั่นน่ะนะ เสียสมาธิก็เพราะเฟรลินนะสิครับ เสียสมาธิ เพราะผม ใช่ ปากแข็งได้โล่เลยล่ะ พวกไม่ชอบยอมรับความจริงน่ะ เอาไว้ให้มั่นใจมากกว่านี้ ผมจะรีบเล่าให้ฟังนะครับ <laughs> เฟรินพยายามคิดตามคำพูดของอีกฝ่าย แต่คิดเท่าไหร่ ก็ไม่ได้คำตอบ ความจริง เพราะเขาเองก็ยังมีสิ่งที่กังวลใจอยู่ นั่นก็คือ เรื่องที่อยากจะคุยกับเหลียนเฮ่อซุนให้เด็ดขาด มันยังไม่ได้พูดออกไปนะสิ โอ๊ย หมอโดจิน เฟริน หนีไปครับ วิ่งให้เร็วที่สุด ถึงหมอจะพูดอย่างนั้น แต่เฟรินก็ไม่ยอมขยับเขยื้อน เพราะเขารู้ดี ว่าต่อให้พยายามวิ่งให้เร็วจนสุดชีวิต คนขาเป๋ๆอย่างเขา ก็คงจะวิ่งได้เร็วไม่ได้อย่างใจนักหรอก สู้เขา ยืนรอศัตรู ที่ยังไม่ยอมปรากฏตัวอยู่ตรงนี้ซะยังจะดีกว่า เป็นเพราะ ร่างกายที่เคยเป็นที่อาศัยของสัตว์เวทมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถึงทำให้ เฟรินสัมผัสรับรู้ได้ว่า มีจอมเวทระดับสูง กำลัง พุ่งตรงมาที่เขากับโดจิน มังกรเพลิง ไม่ได้อยู่ที่แกนี่เฟริน มันอยู่ที่ไหน แกยกสมบัติของจียง ให้ใครไปอีก ฮะ แต่แล้วทันใดนั้นเอง เฟรินยังไม่ทันจะได้อ้าปากตอบคำถาม ศัตรูที่ว่าก็ซัดพลังเวทขุมหนึ่ง มาอย่างรวดเร็ว และรุนแรง มันส่งตรงมายังตัวของเฟรินที่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น แต่ทว่า ในขณะนั้นก็มีพลังวิญญาณบริสุทธิ์ของใครบางคน ตรงดิ่งเข้ามาขัดขวางพลังสายนั้นเอาไว้ ด้วยความไวแสงยิ่งกว่า พร้อมกันกับการปรากฏตัวของสัตว์เวทที่นับได้ว่า เกิดจากการรวมร่างกันระหว่างอินทรีหิมะและมังกรเพลิงอย่างเสร็จสมบูรณ์ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ สิบห้า ของ นิยาย Y เรื่อง เร่รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่นะครับ หวังว่านิยาย Y เรื่องนี้ จะ ทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขในการรับฟังนะครับ เรามาลุ้นกันในตอนต่อไปนะครับว่า ใครกันแน่ที่บุกมาเพื่อจะทำร้ายเฟลินและเขาเข้ามาได้ยังไงกัน โปรดติดตามรับฟังเร่รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่ได้ ในตอนต่อไปในวันถัดไปนะครับ ช่วยกันสนับสนุนผลงานของปริยวิทย์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ